บ้านทุ่งหลวงตั้งอยู่ในอำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัย ห่างออกมาจากตัวเมืองเพียง สิบเจ็ด กิโลเมตร เป็นชุมชนที่แทบจะทุกครัวเรือนยึดการทำเครื่องปั้นดินเผาเป็นอาชีพหลัก สืบทอดกันมาตั้งแต่ครั้งบรรพบุรุษ สร้างรายได้เลี้ยงครอบครัว และยังส่งออกไปต่างประเทศอีกด้วย เครื่องปั้นดินเผาแห่งบ้านทุ่งหลวงใช้กรรมวิธีที่มีมาแต่โบราณ นับตั้งแต่การนำดินจากท้องนามาหมักแช่น้ำไว้ จากนั้นจึงค่อยนำมาผสมกับทรายแล้วต่อด้วยการนวด ซึ่งแต่เดิมใช้วิธีย่ำด้วยเท้า แต่ปัจจุบันมีเครื่องผสมทรายและนวดดินเข้าด้วยกัน เมื่อได้ดินเหนียวที่ผสมและนวดแล้ว จึงนำมาปั้นขึ้นรูปด้วยแป้นหมุน หรือปั้นด้วยมือ เป็นรูปทรงต่างๆ เช่น คนโทน้ำ หม้อดิน แจกัน โคมไฟ หรือรูปปั้นสัตว์นานาชนิด ที่ใช้ประดับตกแต่งตามแต่จินตนาการของผู้ปั้น คุณป้าโถมเรือนอินยังคงสืบทอดวิธีการปั้นและขึ้นรูปแบบโบราณเอาไว้ ด้วยการค่อยๆใช้หินรองด้านใน และใช้ไม้ตีด้านนอก เพื่อขยายรูปทรง เมื่อได้รูปทรงตามต้องการแล้ว จึงนำมาเขียนลวดลาย ตกแต่งให้สวยงาม ก่อนนำไปเผาออกมาเป็นชิ้นงานหัตถศิลป์อันทรงคุณค่า นักท่องเที่ยวที่มาเยือนบ้านทุ่งหลวง ยังสามารถเดินทางไปท่องเที่ยวยังอุทยานแห่งชาติรามคำแหง ซึ่งตั้งอยู่ไม่ไกลกัน อีกทั้งยังสามารถชื่นชมคุณค่าความงามของมรดกโลก เที่ยวชมโบราณสถานแห่งราชธานีเก่า ที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ซึ่งตั้งอยู่ตัวเมือง นักท่องเที่ยวท่านใดสนใจอยากไปเยี่ยมชม หรือเรียนรู้การทำเครื่องปั้นดินเผาแห่งบ้านทุ่งหลวง สามารถสอบถามข้อมูลได้ที่การท่องเที่ยวสำนักงานสุโขทัย ที่พร้อมจะประสานงานให้ด้วยความยินดี และอย่าลืมช่วยอุดหนุนผลิตภัณฑ์มรดกหัตถศิลป์ของแผ่นดินด้วยกันนะคะ เพราะทุกคนเชื่อว่าการท่องเที่ยวจะยั่งยืนได้ ถ้าทุกคนร่วมใจกันค่ะ